อ่าสวัสดีครับ ก็ถ้าเราจะอยากจะเช็คนะครับว่าตัว บัญชีของเราเนี่ย บัญชีไหนที่ผูกกับ หมายเลข Prompt Pay นะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ วิธีการ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ใหญ่มักจะไม่มีแอปพลิเคชัน mobile banking นะครับ ไม่ว่าจะเป็น K Plus นะ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะมี คือเป๋าตังนะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะได้เคยได้รับเงิน รับเงินฟรีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเงินเหลือก็สามารถทำได้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเข้าแอปเป๋าตังนะครับ เราก็เลือกไปที่โอนเงินนะครับ โอนเงินปุ๊บเราก็กรอกเลขที่บัญชีครับ กรอกเข้าไปเลยนะครับ สำคัญนะครับพอตอนกรอกเลขที่บัญชีไปแล้วเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายถูกต้องขึ้นมานะครับ ต้องกดเลย กดปุ๊บมันก็จะระบุ ว่าเนี่ยนางสาวเนี่ยชื่อบัญชีเนี่ยผูกกับอะไรอยู่นะครับ ก็คือ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็สามารถเช็คได้นะครับ ง่ายและรวดเร็วครับสวัสดีครับ